สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายการนานาการ์ดกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามารีวิว VGT BT 15-1นะฮะ ครั้งก่อนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ครั้งนี้ซื้อแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะไม่มีแล้วครับ น่าจะรอของเซเว่นอีกทีนะฮะ โอเค งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค นี่ฮะ มีโกพลาดินกับเพลมูนนะ ในกล่องนี้มีโกพลาดิน 14 ใบ คังฮิโร่ 16 ใบ เพลมูน 7 ใบ เมกาโคโลนี 13 ใบครับ โอเค นะกล่องนี้ยังไม่ได้แกะนะฮะ งั้นเราไปดูกล่องที่แกะกันก่อนนะครับ โอเค โอเค เนี่ยฮะ งั้นเรามาเริ่มกันที่โกพลาดินกันก่อนนะครับ โอเค ใบแรกเป็นเกรดศูนย์ Liberator แห่งความใฝ่ฝันอารุมนะครับ นะ เป็น มันเกี่ยวกับ skill ใช้ร่วมกับ Buster Blade Liberator นะครับ โอเค ต่อไปเป็น Flower Gardener ครับ เกรดศูนย์เหมือนกัน ต่อไปเป็นเกรดหนึ่งนะ ที่เรียกว่าซุปเปอร์การ์ดจริงๆนะ Liberator ดาวกลางหน้าผากินเนเวียนะครับ skill ถือว่าดีมากนะฮะ ใช้การ์ดกับ Vanguard ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็น Liberator แรงกายภาพโชรอนนะครับ โอเค ต่อไปเลย Liberator ปลายแหลม Gold Lancer ต่อไปเป็น Liberator แห่งรุ้งสีขาวเบลินนะครับ ต่อไปเป็น Lucky Shine Rabbit นะฮะ ไม่ติด Liberator นะครับ ต่อไปเป็นเกรด2 Liberator Star Ren Trumpeter นะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับนำ Blaster Blade เข้าใต้กองนะฮะ แล้วก็ Superior Call ใบบนสุดมานะครับ โอเค ต่อไปเป็น Liberator แห่งรุ้งสีแดงเบลินนะครับ โอเค ต่อไปเป็น Liberator แห่งประวัติศาสตร์เมอรอน มัทธิเกานะครับ กูดเกาเป็นเกรด3ครับ โอเค ต่อไปเป็น Liberator Holy Child Dragon นะฮะ ต่อไปนี่เป็นโมนาเฮียโมนาดของเรานะ Liberator โมนา Sanctuary Alfred นะ skill นี่ถือว่าดีมาก ใครก็อยากได้นะ ที่เล่นนะ โอเค ฮะ ต่อไปเป็นเพลมูนนะ ซึ่งมีแค่7ใบในกล่องเท่านั้นนะถือว่าน้อย แต่ว่าคือซื้อ4กล่องก็ไม่สามารถเล่นได้นะ เพราะไม่มี trigger ครบ หรือคือไม่มีเลยนะ มีแค่7ใบด้วยนะครับ ต้องซื้อไปเสริมเท่านั้นนะ ใบแรกคือ Silverthorn Beast Tamer Emil นะฮะ เป็นเกรดศูนย์ครับ แล้วก็ Brassy Bunny นะฮะ เกรด1 Silverthorn Assistant Selma นะครับ Misdirection Silverthorn Upright Lion Nightmare Door Carol นะฮะ เป็นเกรด3ต่อไปนี่คือ ทุกคนนะ ที่มีลูเคียร่างธรรมดานะ ก็ต้องการนะ Silverthorn Dragon Empress Venus ลูเคียครับ เป็นถือว่าเป็นร่างดีของลูเคียกันเลยทีเดียวนะ มี reverse นะ แล้วก็มีตัวนี้นะ โอเค ฮะ ต่อไปก็เป็นเมกาโคโลนีครับ โอเคนะ ครั้งนี้นะเมกาโคโลนีนะ สามารถซื้อ4กล่องแล้วเล่นได้เลยด้วยนะครับ โหถือว่าเล่นได้นะ Machining Little B นะ เป็นตัวเริ่ม Critical Trigger Machining Scorpio นะฮะ Heal Trigger Machining Bombic นะฮะ Bombic ต่อไปเป็น Stand Trigger คือ Machining Cicada นะฮะ โอ้ต่อไปเป็นเหมือนกันครับ คือไม่มี Draw Trigger นะ แปลกฮะ น่าจะเป็น Draw นะ อ๋อ อันนี้มันสามารถใส่ได้ ชื่อแบบนี้ฮะ ไม่เกิน 16 ใบนะครับ ก็โอเคนะ Machining Locust เป็นเกรด1 Machining Caucasus นะฮะ ซัดโอเค ออกเสียงให้ถูกด้วยนะ Machining Black Soldier ต่อไปเป็น Quinton War นะฮะ Machining Ladybug เกรด2ไปต่อไปเป็น Machining Papilio นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องห้าม stand นะฮะ ไปเป็น Machining Tarantula นะฮะ เป็นแมงมุมนะฮะ ไปเป็น Machining Red Soldier เป็นตัวตี 12ไว้เป็น Break Ride ครับ อสูรดาบไร้พ่ายโซโคมาทุส แต่ไม่ติด Machining นะฮะ ต่อไปเป็น Machining Spark Hercules นะฮะ Spark Hercules นะฮะ ก็เป็นตัวที่ดีมากดูนะฮะ โอเค ฮะ ต่อไปก็เป็น clan คางเงโร่ครับ คราวนี้ก็สามารถซื้อ4กล่องแล้วเล่นได้เช่นกันครับ มาดูเริ่มที่ตัวแรกกันนะ เป็นตัวเริ่ม Lizard Soldier Fargo นะ skill ใช้ได้เลยนะ Stand Trigger ขออนุญาตไม่พูดชื่อนะ โอเค Critical Trigger Dragon Dancer Teres Heal Trigger นะ ก็ Draw Trigger โอเค มาเกรด1 Eternal Bringer Griffon นะครับ เป็นเกรด1ช่วย search หา Dragonic Overlord Break Ride นะ โอเค ต่อไปเป็น White Orange Horn Dragon ตัวตี10นะครับ จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะ Lizard Soldier Grom เป็นตัวหงาย dam นะครับ เกรด1ใบต่อไปเป็น Dragon Knight Laser skill ก็ใช้ได้นะ Quinton War ของคังเโร่ Dragon Knight Gimel นะครับ เกรด2คือ Dragon Knight Daret นะฮะ skill เหมือนกับDragon Knight Laser นะครับ โอเค ต่อไปเป็น Wyvern Strike G1 ใช้ตีก็ตีโอเคนะต่อไปเป็น Dragonic Burnout นะครับ Burnout นี่ ใช้เกี่ยวกับ Dragonic Overlord นะฮะ ติดชื่อ Overlord ครับ โอเค ต่อไปเป็นมังกรปีศาจข้างโฮเคนยาชะ โอเคนะครับไปเป็นเนี่ยครับ Dragonic Overlord แบบ Break Ride ครับ นี่นะ ถือว่าดีนะ ต่อไปนะครับเป็น Dragonic Overlord The Rebirth นะครับ สกิลนี่คู่แข่งนี่จะเจอศึกหนักกันเลยทีเดียวนะ ถ้าใช้ โอเค โอเคครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว กล่อง VGT BT 15-1 นะครับ ทั้ง 4 แคนนะ ซื้อ 4 กล่องนี่สามารถเล่นโก เอ้ย เล่นคางเอโร่กับเมกาโคโลนีได้นะครับ นะ ก็ วันนี้ก็ขอจบ การรีวิว เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครถูกใจ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะ กดถูกใจ กดไลค์นะ หรือ Subscribe ได้นะครับ ขอบคุณครับ